สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุคู่สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็อยู่ในรถพี่น้องเอ้ย ขับรถเองถ่ายคลิปเองนี่ มือหนึ่งจับพวงมาลัย มือหนึ่งจับโทรศัพท์พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิหวาดเสียวแหน่จักหน่อย ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวลาวพาเพลินเด้อพี่น้องเด้อ ที่เว้าตอนนี้ก็บ่ได้เหลียวเบิ่งกล้องดอก เหลียวเบิ่งหนทางเนาะ เพราะว่าขับรถอยู่ ออกมาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิมาเวียกแหน่ มาเวียกมาธุระหน่อยหนึ่งเนาะ กำลังสิไปหาพ่อใหย่พามเพิ่นเนาะ ตาพามเฒ่าหั่นล่ะ ตาพามท้องใหญ่ว่าซั่นซะ <laughs> ตาพามท้องใหญ่ เว้าแต่ลาวเนาะพี่น้องเนาะ อดีตพี่น้องเอ้ย อดีตเคยเป็นเสี่ยวอันพ่อพรนั่นแหละเนาะ คนนั่นแหละ ที่เป็นเสี่ยว สิเบิ่งสิแยงนำกันนั่นละ หลายผู้หลายคนที่ติดตามช่องยูทูบบ่าวลาวพาเพลิน หรือว่าเครือข่ายบ่าวฝั่งลาวก็สิฮู้ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าความเป็นมาเป็นจั่งใดว่าซั่นซะ ความผูกพันเป็นจั่งใด สิไปรับเพิ่นอยู่หลัก 35 พี่น้องเอ้ย ปั๊มน้ำมัน ปตท. เนาะ ตอนนี้ซุมเพิ่นมาฮอดแล้ว นั่งรถน้องชายแหละมา นั่งรถบ่าวบอยมา มาถ่าอยู่หั่นว่าซั่น กับแม่น้องเทนแหน่ บ่ฮู้ว่ามีไผแหน่อยู่ในหั่นเนาะ มาถ่าเฮาอยู่หั่น เฮาน่ะสิเอารถไปฮับเพิ่น สิไปแยกกันอยู่หั่นเนาะ แม่น้องเทนกับอันบ่าวบอยแหละ น้องชายเนี่ยก็สิไปอีกทางหนึ่งว่าซั่นซะ ไปเวียกหั่นละ ไปพุ้นแหละ บ่อนแม่น้องมินพุ้นแหละ บ่อนแม่น้องมินฮักษาโตเนาะ ส่วนเฮาก็สิกับพ่อใหย่พามหรือว่าพี่อ้ายเฮาหั่นแหละ มีศักดิ์เป็นพี่อ้ายเฮาเนาะ สิไปเวียกคือกัน สิไปอีกบ่อนหนึ่งเนาะ ก็หลายคนหลายคนก็สิได้ฮู้ได้เห็นนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสิไปทางใดเฮ็ดหยังแหน่เนาะ แต่นี่ไปหลัก 35 กะ 5 หลักพี่น้องเอ้ย หรือว่า 5 กิโลเนาะ ภาพมันก็อยากสั่นอยากคลอนแหน่เด้อ เพราะว่าอยู่ในรถเนาะ รถมันก็สิเป็นลุงเลงลุงเลงแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางมันเป็นคลื่นเนาะ ขอบบุญขอบคุณขอบอกขอบใจเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ เก็บภาพไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้าไว้เบิ่งบัดฮอดพุ้นแหละ บัดฮอดเนาะ เสียว เพราะว่าทางโค้งทางหยังแหน่ กระบุมกระบำ ฮอดปั๊มแล้วพี่น้องเอ้ย รถคันนั้นก็แวะปั๊มคือกันเนาะ ให้รถเข้าไปก่อน อ่าฮะ รถรอเติมน้ำมันหั้นนะ พิลึกแท้ เยอะแยะเลย เยอะแยะเลย เห็นแม่น้องเทนแล้ว พิลึก ทีมงานแม่ใหญ่สอน ม่วนบ่ไปบุญเฮือนหิน
ม่วน
ม่วนบ่
สิไปต้อนนางวาสนาลงมาอยู่บ้าน
โดย โดย
เสียงสาวงามงามเบิดเป็นประจำตลาดนางวาสนาลงมา
ยังไงแน่น่ะ
ยังนางมาเครื่องขาย
อ๋อ
เป็นเครื่องขาย ฮะ เครื่องเมื่อวาน ตัวขายไปแล้ว ตัวยังขายไปแล้ว เครื่องเรือน
เออ พ่อใหญ่พาม ไปยังคุณน่ะ ฮะ อยู่นี่บ่มีบ่ยาสูบนะ
บ่มี
โอ้ย ว่าสิเปิดประตูให้ ขึ้น ขึ้น ขึ้น
สวัสดีพี่น้องเป็นความว่าหาน้องชาย
ไป ไปเลยบ่เฮา
เออ แล้วอยู่ยัง
ฮ้อนบ่ ฮ้อนแล้ว บ่ทันได้เปิดแอร์เนาะ มาฮอดเถิงเลยนี่
เถิงเติบเลยเด้
ฮะ
ย่างอยู่หอบบ่แถวน่ะ
ย่างจนหอบเบิด
เลย
เพิ่นไปย่างหาอีหยังเนาะ
ซื้อยาสูบ
ไปย่างฮอบทีบเลย โควิดมันแฮงระบาดนี่ มานี่มือนะ โอ้ย ฆ่าเชื้อก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้องสิไปเอาโควิดมานี่ ย้านเด้
โอ้ย
ลืม
ลืม
ลืมแต่พุ่น ลืมแต่เพิ่นบ่ได้ขึ้นรถพุ่น ให้ขึ้นรถก่อนเลย หากะคิดออกนี่ สเปรย์นี่กันไว้นี่
กันโควิดวะ
กันโควิด ซื้อไว้พกติดโตไว้ ธนาคารมันคือหยุดเนาะมื้อนี้เนาะ
มองแล้วเขามองไปแล้ว
เดี๋ยวมาดู ไม่บ่เห็นว่ะ ขาวโพด โอเคพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งไปเลยจุดหมายปลายทางเขาเนาะ เออห้องน้ำบ่อันนี้ คันว่าบ่มีคนอยู่เพิ่นคือเห็นล็อกประตูซะเนาะ บ่คือเปิดไว้ ตอนนี้ก็อยู่บ้านกลางโพธิ์ศรีพี่น้องเอ้ย เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ตรงนั้นก็สิเป็นบ่อนเขาขายอัน หมากแตงหมากโม่อะไรยามเนาะตามฤดูฮะยาวเลยแถวนี้นะ
ไปใส่บ่
เขาเจ้าเนี่ยบ่ได้อยู่ในนี้เนาะ
ฮะ
ถามเฮือนหลังนี้เป็นได
อืม มากคนนี้
แม่นเบิดสองอันน่ะบ่
บ่แล้วอยู่ห้องเดียว
มา ปรึกษาหารือ
ลูกบ่ห้องไปใจจัง
มาผัดบ่เห็นพี่น้องเอ้ย เรือนหลังนี้ก็เป็น เนี่ยพ่อย่าแม่ศีลธรรมคือกันเด้อพี่น้องเด้อนะ เป็นเนี่ยพ่อย่าแม่ศีลธรรมจะได้บ้านกลางโพธิ์ศรี คือกันกับอันบอนนั้น แม่น้องมินไปรักษาหั่นล่ะเนาะ คือกันกับอยู่บ้าน
เอาไปหน้า
น้องแต้หั่นแหละบอน
คือบ่ถือโทรศัพท์
เจ้าพ่อท่าแม่เพิ่นไปรักษาหั่นล่ะ แล้วว่า มาปรึกษาหารือกับเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
รถใหญ่ว่าฮอดอยู่วะ
ได้ไปกับน้องปุ๋ย มีเบียกบ่
อ่า
พาคนมาหาปลาเผาเลย ไปหน้ากู
ไม่ใช่ก็
อยู่หน้ากู
ใครตื่นวะ
เออไกลเติบประมาณ2 ลักแล้ว2 ลัก3 ลักแล้ว
ใส่รถสองหลัก ไปเอาว่า รถใหญ่ไปฮอดวะ
ทางดีบ่ ทางดีอยู่
รถนี่ก็แล่นเข้าไปก็ได้ โอ้ยมันโหลดได้แหละรถมันรถพ่อรถเข้าไป ได้นะขี่รถไป จีนไปทางไหน ขี่รถไปก็ฮอดเลย
ไปกัน
ไป
โอ้โห
รถวิเวีย
ไปอยู่บ่
ไปแล้วดำ
ไปทางใดบาดนี้ ไผอยู่หน้าน่ะ เออ แล้วว่ามีแต่เมียเพิ่น
โอ้โห
บ่
นี่ก็คือนี่เดี๋ยวบ่
ป้าไม่ใส่
เฮ้ยตาย
ไปอยู่นำกันบ่ ไปอยู่หน้านำกันนะ พ่อ
ไม่เท่ากันอยู่สวนตัวนี้บ่
พ่อโฮมก็อยู่หน้านำกันนะบ่
ลุงหันอยู่นะ ผัวอยู่หน้าเมียอยู่ตัวนี้ ไห้ตัวนี้
ไปนั่งไปมันคือรถลูก
ไปขึ้นรถให้เพิ่นลูก
นี่มันคือทั้งมาอยู่ก็มา
ก็บอกกับทางไป ปล่อยไป
เอาเฮียมึงเฮือนหมอบอกเมื่อ
เจอกันแล้วพี่น้องเอ้ย เจอกันแล้วนี่แหละเนาะ เจอกันแล้วนี่แหละ อาจารย์เพิ่น หรือว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทางศีลธรรมอะไรเนาะ พ่อใหญ่ศีลธรรม
ใครอะไร
จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันมาดอกทางนั้นก็ได้เนาะ เพราะว่าลุงน้องมินกำลังไปฮับมันอยู่เนาะ กับแม่น้องเพชรนี่แหละ ไปฮับเอาอยู่ทางดงเห็นสิมาพี้บ้าน แต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งอยู่นี่นะ มันใกล้บ้านเฮาว่าซั่นซะ มันใกล้บ้านเฮาได้ ตาโกสินทร์ ใกล้ดงบักแงวว่าซั่นซะ ทางผ่านไปผ่านมาของเฮา สิเมือโนนทางไปไสเฮาก็ต้องผ่านเส้นนี้ว่าซั่นซะ คันเฮาสิลงทางนี้ ก็ลองผ่าน โอเคเด้อพี่น้องเด้อ จบคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละเนาะ ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้ว สบายดี สบายดี